อ่าโอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับว่าหลอด แอล อี ดี ในแต่ละยี่ห้อนะครับ ทั้งสี่ยี่ห้อนี้นะครับ มันกินกำลังไฟเท่าไหร่นะครับ โดยผมจะเทียบกับสเปคตามข้างกล่องนะครับ อย่าง PHILIPS อันนี้มัน สิบสาม วัตต์นะครับ แล้วก็มีโตชิบ้า สิบ วัตต์นะครับ แลมตัน อ่า สิบ วัตต์เหมือนกัน แล้วก็ซิลวาเนีย แปด วัตต์นะครับ จะทดลองดูนะครับว่าเท่ากับที่ระบุตามข้างกล่องจริงหรือเปล่านะครับ โดยใช้ตัวตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องมือ อ่า เป็นวัตต์มิเตอร์นะครับ ที่วัดกำลังการใช้ไฟของหลอดนะครับ โดยเอาไว้ตัวนี้นะครับ ขั้วรับนะครับ อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ เสียบเข้ากับตัวเครื่องวัดกำลังไฟตัวนี้นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นซิลวาเนีย อ่า แปด วัตต์นะครับ ให้ความสว่างอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ นี่ครับ สเปคของมันนะครับ โอเค เดี๋ยวทดลองกันเลยครับ ผมก็จะหมุนเข้าไปในนี้ โอเค เราก็จะเปิดไฟนี้ โอเค เราสังเกตที่แผงหน้าปัดตรงนี้นะครับ ว่ามันใช้กำลังไฟเท่าไหร่นะฮะ ขออนุญาตขยับนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีกำลังไฟมันไฟสว่างมันไปทับมองเห็นตัวตัวเลขไม่ค่อยชัดนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองประมาณนาทีครึ่งนะฮะโอเคครับ ตอนนี้ครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับ กินกำลังไฟอยู่ที่ แปดจุดเก้า วัตต์แล้วนะครับโอเคนะครับ ครบแล้วครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวทดสอบหลอดต่อไปนะครับ นี่ปิดก่อนนะครับ นี่ซิลวาเนียเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นหลอดแลมตันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นอ่าแลมตันนะครับ สิบ วัตต์นะครับ ให้กำลังความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพัน แอล เอ็ม นะครับ สิบ วัตต์นะครับ โอเค เดี๋ยวลองหมุนในนี้เลย โอเค ผมจะเปิดไฟทดสอบเลยครับ จึ๊บโอเคครับ ตอนนี้กินอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ วัตต์นะครับอ่า เมื่อกี้ลดลงมาเหลือ สิบ จุด นี่ลดลงมาเหลือ สิบจุดห้า วัตต์แล้วนะครับ โอเคนะครับหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ตอนนี้ใช้กำลังไปที่ สิบจุดหก วัตต์นะครับโอเคนะครับนี่เขาปิดก่อน เดี๋ยว ทดสอบหลอดต่อไปนะครับแลมตันเรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นของตัวนี้นะครับเป็นของโตชิบ้านะครับตัวนี้ นะครับกินกำลังไฟอยู่ข้างกล่องนะครับบอกว่าสิบวัตต์นะครับแล้วก็ให้ความสว่างอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบลูเมนนะครับ โอเค โอเคอันนี้สเปคมันนะครับ ก็สิบวัตต์นะครับแปดร้อยห้าสิบ แอล เอ็ม นะครับ โอเคลองเสียบเลย เปิดวัดกันเลยครับ กินอยู่ที่ตอนนี้นะครับกินกำลังไฟอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง วัตต์นะครับ โอเคครบแล้วครับตอนนี้นะครับค่าสุดท้ายที่ได้ก็คือ สิบเอ็ดจุดสี่ วัตต์นะครับซึ่งตามสเปคมันนะครับมันบอกว่าแค่สิบวัตต์นะครับก็เกิน เกินมาหนึ่งวัตต์นะฮะ นะครับสเปคคือสิบวัตต์นะครับก็คือเกินกว่าสเปคที่มันระบุข้างกล่องเอาไว้นะครับโอเคผมปิดก่อนนะฮะ เดี๋ยวทดสอบ ตัวถัดไปนะครับหลอด LED เป็นของ Philips ครับหลอดถัดไป เป็นตัวนี้นะครับสิบสามวัตต์ นะครับให้ความสว่างที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูเมนนะครับ นี่ครับสเปคของมันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย แอล เอ็ม นะครับที่สิบสามวัตต์นะครับ โอเคลองเลย อืม โอเค อ่าตอนนี้เท่าไหร่ครับ สิบสองจุดแปด วัตต์นะครับ กินกำลังไฟอยู่ที่ สิบสองจุดแปด วัตต์นะครับ โอเคครบแล้วครับหนึ่งนาทีครึ่งนะครับก็ค่าสุดท้ายก็คือกินกำลัง อ่ากำลังวัตต์อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด วัตต์นะครับโอเค PHILIPS เสร็จแล้วต่อไปมีอีกหลอดหนึ่งครับเป็นของ PHILIPS เหมือนกันนะครับแต่เป็นหลอด หลอดเล็กนะฮะ ตัวนี้ครับเป็นหลอดตัวนี้นะครับพอดีฉลากกล่องผมทิ้งไปแล้วนะครับนี้ซื้อมาประมาณสี่เดือนได้ละ ใช้ใช้กับไฟห้องน้ำอยู่นะครับอันนี้เป็นขนาดหกวัตต์นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แอล เอ็ม นะครับ โอเคลองวัดดูนะ ดูว่ามันจะถึงหกวัตต์หรือเปล่านะครับตอนนี้ โอเค ตอนนี้กินอยู่ที่ ห้าจุดห้า วัตต์นะครับ ยังไม่ถึง หก วัตต์นะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ครบแล้วนะครับ หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ก็ค่าสุดท้ายก็คือ ห้าจุดหก วัตต์ละกันนะครับ โอเค ปิด ครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบหลอด แอล อี ดี ของทั้ง สี่ ยี่ห้อนะครับ อ่ะโอเคครับ โดยสรุปก็คือว่า นะครับ หลอดซิลวาเนียตัวนี้นะครับ มันนะครับกินกำลังไฟที่ แปด วัตต์นะครับ แต่ผลการทดสอบก็คือว่ามันกินอยู่ที่ แปดจุดแปด หรือ แปดจุดเก้า วัตต์เนี่ยนะครับ ก็คือปริ่มๆจะถึง เก้า วัตต์แล้ว นะครับ ส่วนเจ้า LAMPTAN ตัวนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ย มาถึงที่วัดกำลังวัตต์เนี่ยมันขึ้นไปถึง สิบเอ็ดจุดสี่ วัตต์นะครับ แล้วก็ผมว่าน่าจะประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบ วิเนี่ยนะครับ มันก็ลดลงมาเหลือ สิบจุดห้า วัตต์นะครับ ส่วนโตชิบ้าตัวนี้นะครับ มันบอกว่ากินกำลังไฟอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ แต่ว่า จากผลการทดสอบเนี่ยครับ มันกินกำลังไฟไปที่ สิบเอ็ด จุด สิบเอ็ด จุดเท่าไหร่ สิบเอ็ดจุดสาม หรือ สิบเอ็ดจุดสี่ วัตต์เนี่ยแหละครับตัวนี้นะครับ แล้วก็กินเท่านั้นมาตลอดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เจ้าตัว PHILIPS นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคบอก สิบสาม วัตต์นะครับ แต่เวลาที่เราทดสอบเนี่ยนะครับ มัน กินอยู่ที่ สิบสองจุดแปด วัตต์ ซึ่งยังไม่ถึงสเปคที่มันระบุไว้นะครับ แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งก็คือ PHILIPS หก วัตต์นะครับ ตัวนั้นนะครับก็เหมือนกันครับ กินอยู่ที่ หก วัตต์นะครับ แต่ว่าพอทดสอบจริงมันอยู่ที่ ห้าจุดหก วัตต์ เพราะนั้นเจ้าตัว PHILIPS เนี่ยครับ ตัวเดียวที่มันกินกำลังวัตต์ยังไม่ถึงสเปคที่มันระบุไว้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอาขั้วต่อ อี ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ที่เป็นเต้ารับแบบลอยนะครับ ติดฝาผนังนะครับ มา ต่อกับเจ้าตัวปลั๊กนะครับ ตัวนี้นะครับ